Seven Knights สวัสดีครับชาว Seven Knights ทุกคนครับก็กลับมาพบกับผมนะครับ Acid Aqua อีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราอยู่ในส่วนของถ้ำมังกรนะครับแล้วก็มีกิจกรรมด้วยนะครับหลายอย่างพอสมควรเลยมาดูกันดีกว่านะครับอย่างแรกนะครับคือลดความยากชั้น 1 ถึงชั้น 7 นะครับเพราะฉะนั้นใครนะครับที่ฟาร์มชั้น 7 อยู่นะครับสามารถเข้ามาฟาร์มในช่วงนี้ได้เลยนะครับง่ายมากๆเลยนะครับอย่างที่ 2 คือเปิดเครื่องประดับชั้น 8 นะครับชั้น 8 เนี่ยมีโอกาส drop เครื่องประดับสวรรค์ด้วยนะครับแอบส่องแป๊บหนึ่งนะครับนี่ครับมีใบ เรียกนะครับเครื่องประดับ ไหนวะ บ้านะไม่เห็นมีเลย อันนี้เครื่องประดับสวรรค์หาไม่เจอนะครับตาบอดนะเครื่องประดับสวรรค์นะครับ drop ที่ชั้น 8 ด้วยแต่ว่าชั้น 8 เนี่ยค่อนข้างยากเลยนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับว่าต้องใช้ของระดับไหนนะครับถึงจะผ่านนะครับส่วนใครที่มีของน้อยนะครับแล้วก็ พอผ่านได้ก็สามารถมาจัดได้เหมือนกันนะครับมีโอกาสได้เครื่องประดับสวรรค์นะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราต้องหาถ้ำมังกรลับครับเพราะว่าถ้ำมังกรลับตอนนี้นะครับมีกิจกรรมเพิ่มอัตรา drop สูงสุดนะครับ อยู่ที่ 2,900% ก็คือการันตี 2,900% เลยนะครับหมายความว่า ลง1รอบได้เลย29กล่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ำชั้น 8 เด็ดมากนะครับแล้วก็วันหนึ่งสามารถเสกถ้ำมังกรลับได้5ครั้งนั่นเองอย่าลืมมาจัดกันได้นะครับโอเค ทีนี้มาดูทีมกันดีกว่านะครับผมขอแนะนำทีมแบบฟูๆหน่อยเลยกันนะครับเพราะว่ามันใช้ของเยอะนะเพราะว่าคนเล่นใหม่นะครับอาจจะไม่สามารถตีไหวนะอันนี้ต้องยอมรับนิดนึงนะครับโอเค item ผมใช้เป็นเบริก้านะครับ2จุดอ่อนนะครับ2โต้นะครับ gem เร่ง Gate Awake นะครับเพิ่ม Critical PVE นะครับเพิ่มพลังโจมตี PVE นะครับแล้วก็แหวนจุดอ่อน damage ฝังด้วยเจาะเกราะ500นะหรือจะใส่เป็นแหวนอื่นๆก็ได้ที่คล้ายๆกันนะครับที่เป็นแหวน damage นะโอเค Limit Break เป็นต้านอัมพาตกับต้าน stun นะครับเพราะว่าบอสมี2อย่างนะครับแล้วก็อีกช่องหนึ่งเป็นเพิ่มพลังโจมตีธาตุมืดนั่นเองนะครับแล้วก็จิตวิญญาณเน้นโจมตีหมดเลยนะครับมีลด cooldown นิดนึงนะครับแล้วก็ลด damage ธาตุมืดนะครับอันนี้นะครับตามนี้เลยนะครับ ต่อมาโครอี้นะครับใส่2 speed อย่างเดียวที่เหลือไม่ต้องมีอะไรเลยเอาเวล40มาลงก็ได้นะครับ เพราะว่าเน้นให้มันตายเร็วๆนั่นเองนะครับโอเคสำหรับในส่วนโคอี้แล้วก็ตัวละครแถวหน้าทุกตัวนะครับทั้ง4ตัวเนี่ยนะครับจะต้องใส่ speed หมดเลยนะครับเพราะว่าบอสเนี่ยมี speed อยู่ที่300นะครับ บอสเนี่ย speed 300ได้เปิดก่อนแน่นอนแต่ว่าถ้าเราใส่ speed ทั้ง4ตัวนี้นะครับจะทำให้เรามี speed เกิน300เราจะได้ออก skill ก่อนนะครับ นะฮะ ส่วนซิลเวียนะครับใส่เอาอึดเฉยๆนะครับอะไรก็ได้นะครับที่เน้นอึดๆนะครับไม่สำคัญอะไรเลยนะครับ2 speed ที่เหลืออึดหมดนะครับ รีน่าอันนี้อาจจะสำคัญนิดนึงสำหรับคนที่ของไม่เยอะนะครับเพราะว่ารีน่าจะเป็นตัวช่วยเลี้ยงเราในการสู้กับมังกรระยะยาวได้แต่ด้วยใครที่ของเยอะแล้วก็ไม่สำคัญอะไรเลยนะครับใส่2 speed ที่เหลือเน้นอึดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือต้าน stun กับต้านอัมพาตถ้ามีจะดีมากนะครับจะช่วยเราเล่นได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับซาฮาร่าหรือมิสก็ได้นะครับผมใส่มาลดบล็อกเฉยๆเนื่องจากว่าทีมผมไม่จำเป็นต้องใช้ซีในการ reset Gate Awake เนื่องจากว่าผมสามารถฆ่ามันได้ ด้วยอุกกาบาตลูกเดียวกับยิงซ้ำอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้นะ ก็เลยใช้มาเป็นซาฮาร่าแทนเพื่อการันตีการไม่ติดบล็อกนั่นเองนะครับ หรือว่าช่วยลดโอกาสติดบล็อก 30% นั่นเองนะครับ แล้วก็ item ใส่เอาอึดเฉยๆนะครับ ถ้าจัดทีมประมาณนี้จะสามารถจัด auto ได้ค่อนข้างง่ายอยู่นิดหนึ่งนะฮะ โอเค ผมลองแบบ auto เลยแล้วกันนะครับ auto เนี่ยเปิดมาด้วย skill ของโคอี้ก่อนนะครับ จะเป็นการลดเกราะ 80% นะฮะ แล้วก็ ตั้งเป็น skill อุกกาบาตนะครับเอาไว้นะครับ แต่ว่ามันยังใช้ไม่ได้ มันจะมาใช้ที่ skill 3ก่อน skill 3คือ skill เพิ่มแรงโจมตี 1 เป้า ผมเลือกเป็น skill นี้ก่อนเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะไปลด cooldown ให้กับ skill อื่นนะ ก็เลยใช้ skill นี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ buff รีน่า buff รีน่าเสร็จก็ awake รีน่า awake รีน่าเสร็จก็ค่อยเป็น skill ล่านะครับ แต่ว่าในการเล่นจริงนะครับจะออก skill 1นะครับ อันนี้นะครับเลข1นะครับ แล้วก็ออกเลข3เลข3แล้ว4เลข5แล้วก็จะเป็นเลข2นะครับ พอเลข2เสร็จจะเป็นเลข6นะครับหรืออาจจะเป็นเลข6ก่อนเลข2ก็ได้ แล้วก็รออีกแป๊บหนึ่งเพื่อใช้เลข6ซ้ำอีกทีหนึ่งหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ โอเค ขอแค่จบภายใน 12 turn แล้วกันนะครับ เพราะว่าโคอี้เรา debuff แค่ 12 turn นะ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่านะครับ ในการตั้ง auto แบบนี้นะ ของเบริก้าต้องแรงมากๆนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยจะทำ damage ได้ไม่สูงพอนะ ถ้าเพื่อนๆทำ damage ได้ไม่สูงจะทำยังไง ก็สามารถผ่านได้โดยการใช้ซีกนะครับซีกสามารถ reset skill awake ได้ แล้วก็ปาอุกกาบาตอีกรอบหนึ่งแต่ว่าจะไม่สามารถจัดทีมแบบ auto ได้นะครับ เนื่องจากว่าทีม auto ของซีกเนี่ยมันจะมีความเสี่ยงในการล้มเหลวในการใช้ skill หลายอย่างนะ เพราะมันหลายขั้นตอนเกินไปนะครับ อย่างอันนี้เนี่ยโคอี้ตายไปลดไปแล้ว1ขั้นตอนนะครับ แล้วก็ buff นะครับ จะเห็นว่าในที่เหลือเนี่ยมันก็เป็นครบทุกอย่างแล้วอ่ะ เราไม่มีจุดที่สามารถไปกด buff ของซีกได้ อาจจะต้องยอมสละ skill awake ของรีน่าไปอะไรแบบนี้นะ โอเค เปิบต่อไปก็เป็น buff ของรีน่านะครับ ตามสูตรนะฮะ มันจะมีอยู่อย่างเดียวที่ทำให้สูตรพังนะครับ ก็คือถ้าเกิดบอสมันอยู่ๆมันตีปกติใส่เบลิก้าเนี่ย เกจมันจะพุ่งนะฮะ แล้วเกจมันจะเต็มนะครับ <laughs> ถ้าอย่างนั้นนะคือซวยนะ จริงๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเอา awake รีน่านะครับ แล้วก็ skill ล่างเบลิก้า โอเค buff พร้อมแล้วครับ ตอนนี้ เดี๋ยวยิง skill ล่างก่อนเพื่อเก็บเกจนะครับ ให้มันเต็มนะ ฟึบนะครับ น่าจะได้สัก 2-3 ล้านนะ
เป็นไง
โอเค ได้มา 2 ล้านนะครับ เหลือ 15 ล้าน ซ้ำไปอีกหน่อยนึงนะครับ สวยนะครับ แล้วก็อุกกาบาตน่าจะ อาจจะเกือบตายหรือตายเลยนะ เพราะว่าผมยิงได้ประมาณ 13-15 ล้านนะครับ แล้วแต่ว่าเราต่อ damage ตอนแรกเนี่ยได้มากแค่ไหน ถ้าเกิดเราต่อเนี่ยโตเยอะๆเนี่ย ยิ่งศัตรูเลือดน้อยมันจะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะว่าเราใส่บุ๊ส2จุดอ่อนนะ2จุดอ่อนคือยิ่งเลือดน้อยยิ่งแรงนะครับ มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเพื่อนๆของ full เพื่อนสามารถปิดได้ด้วยอุกกาบาตลูกเดียวครับ 15 ล้านโอเคสวยมากนะครับ นี่คือของเต็มนะครับเบริก้าของเต็มจะสามารถทำได้ ถ้าเซอินไม่ต้องสืบนะ เพราะมันฟันไม่เข้านะฮะ <laughs> บอสมันกายภาพนะครับ ต้องใช้เบริก้านะ อันนี้ก็คือประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเบริก้านะครับ ได้ของมาเป็นเครื่องประดับขี้เกียจหนึ่งอันนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลองไหนก็ไหนๆแล้ว ไปลองถ้ำลับกันนะครับ แวะถ้ำลับกันดีกว่านะครับ ถ้ำลับนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าจะไหวหรือเปล่าวะ ถ้าใช้ทีมนี้ผมลองทีมนี้เลยแล้วกันนะครับว่า damage มันจะเพียงพอในการยิง 19 ล้านของถ้ำลับหรือเปล่า ถ้ำลับเนี่ยป้องกัน 4,750 นะ มาดูกันนะครับ จัดไปนะครับ อาจจะต้องปรับมาเป็น manual ตอนหลังเพื่อยิงต่อนะ เดี๋ยวดูก่อนขอดูก่อนนะว่าไหวหรือเปล่า ลดกรอบไปก่อนนะฮะ
One step, two step หมุน
ผมแนะนำว่าใครยังไม่มีเบริก้านะครับ ให้ทำไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะว่าน่าจะได้ใช้อีกยาวๆนะครับ ดูจากสไตล์การอัปเดตของถ้ำมังกรแล้วเนี่ย มันยังต้องใช้เบริก้าอยู่นะครับ เพราะยังไม่ได้เปลี่ยนให้เป็น
งั้นเริ่มกันเลย
ตัวอื่นเท่าไหร่นะครับ
อัญเชิญวงเวท
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่มีพลังโจมตีเวทเนี่ย ลูกไฟเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงนะครับ ในการเคลียร์นี้นะ เพราะว่าพลังโจมตีจะหายไป 20% เลยนะครับ โอเค
ได้เหรอ
เบริก้าโต้ไปฮะ ต่อเลือดไปนะครับ ไม่ลดเลยนะฮะ
แข็งแกร่งยิ่งขึ้น
buff cri ฮะ แล้วก็ cri damage นะครับ ตามสูตรเลยนะครับ แต่ว่าเราน่าจะยิงได้ไม่ตายนะ
พลัง
โอเค buff cri นะครับ เรียบร้อย ต่อไปก็ซ้ำ skill 1นะฮะ2 ล้านใช่ไหมก็จะเหลือประมาณ16 ล้านเนาะ15 ล้าน16 ล้านนะครับ
มนต์ของฉันหน่อยนะ
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะ
เป็นไง
ปิ้วเรียบร้อยนะครับ2 ล้าน 9เหลือ 15.7 นะ เดี๋ยวโต้อีกทีนึงจะเหลือ 15.5 นะครับ ไม่รู้ว่าอุกกาบาตจะยิงตายหรือเปล่านะ เพราะว่าบอสมันจะอึดกว่านะครับ ในถ้ำลับ อึดกว่านิดนึงอะ
สลาย
มาดูกันนะครับ ว่าจะไหวหรือเปล่าสำหรับ ID ผม50 15นะครับ เหลือ 700,000นะฮะ ก็ลองซ้ำอีก skill หนึ่งแล้วกันนะครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับ skill มันจะหมุนไปที่ skill บนก่อนก็จะเสียเวลานิดนึงนะครับ ในการใช้ skill นะครับ เนื่องจากว่าเป็นการเซตแบบ auto นะ โอ้ยโต้สวย โอ้ตายพอดีนะครับ อ่ะ ไหวแฮะ เอ้ยทีมผมจัดได้นะครับ โอเค ใครบริการของ full ลูกไฟเหมือนผมก็สามารถฟาร์มได้เลยนะครับ ยาวๆนะฮะถ้ามังกรรับนะครับ มาดูกันนะฮะปึ้งนะครับ 2,900 อย่างที่เขาบอกแน่นอนนะฮะมา งั้นเราไปดูกันดีกว่าว่าไอ้ 2,900 เนี่ย 29 กล่องเนี่ย มันได้อะไรบ้าง
มีข่าวดีเยอะแยะเลย
นะฮะ 29 กล่องนะครับ ขอประดับสวรรค์ให้เชยชมสักอันหนึ่งนะ จึกเขาให้ เดี๋ยวไม่ใช่เดี๋ยวยังนะฮะอันนี้อุปกรณ์ก่อนนะครับพอดีไปลงถ้ำอุปกรณ์มานะ <laughs> โอเคเริ่มเป็นประดับแล้วนะครับมาเครื่องประดับชั้น8นะฮะ จิ้ม จึ๊กโอ้ได้มา2อันนะฮะอิซูล่ากับเกลดิดัสนะครับแต่ว่าอยากได้ประดับสวรรค์น่ะ เฮิบโอ้โหกริปนะครับกริปนะฮะ ได้มาอีก1อันนะเป็น3อันโอ้โหไม่ออกเลยประดับสวรรค์นะครับโถเอ้ย เอาของเต็มเลย2กล่องอ่ะขอดูหน่อยอีก2กล่องนะครับ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ
อย่าลืมเช็คระยะเวลาการแข่งขันด้วยนะ
จิ้มเขาให้นะครับ <laughs> จิ้มเขาให้โอ้โหไม่ออกเลยอะไรวะหลอกปะเนี่ยนะครับก็นะฮะประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับเครื่องประดับถ้ำมังกรเครื่องประดับชั้น8นะครับก็หวังว่าจะเป็นไกด์กับผู้เล่นได้ถ้าไม่มี damage หนักเท่าผมอย่าลืมใช้ซีแทนซาฮาราได้ซีสามารถ reset skill awake ได้นะครับก็ช่วยได้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ